ดวลคิวมาราธอน ห้า ชั่วโมงครึ่งศึก World Championship ใบพัดทะลุชิง มิ้งเสียแชมป์
BeeLamsingTV นำเสนอโดย รถยนต์ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชัน เต็มพลัง Smart Hybrid ขนมปังฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น ดับเบิลยู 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 ดอท บีแหลมสิงห์ทีวี ดอท คอม ดูวันนี้ พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีก ไอ้ทิศ
ท่านผู้ชมครับ การแข่งขันสนุกเกอร์หญิงชิงแชมป์โลก หรือว่า World Women Championship สองพันยี่สิบสาม เดินทางมาถึงรอบรองชนะเลิศครับ ที่ High End Snooker Club วังหินกรุงเทพมหานครนะครับ คู่ที่แฟนๆ ให้ความสนใจสุดๆครับ นั่นก็คือมิ้ง สระบุรี ณัชชารัตน์วงศ์หฤทัย มือหนึ่งของโลกวัย ยี่สิบสาม ปี ซึ่งเป็นแชมป์เก่ารายการนี้เมื่อปีที่แล้วนะครับ ออกคิวสู้กับนักแทงรุ่นพี่ ใบพัด ศรีราชา สิริภาพรนวลทคำจันทร์ มือ สิบเอ็ด ของโลก ในระบบ ห้าใน เก้า เฟรมนะครับ ปรากฏว่าในการแข่งขันครั้งนี้ โอ้โห ใบพัดนี่ดุดันจริงๆครับ ออกคิวขึ้นนำก่อนถึง สี่ต่อศูนย์ เฟรม แต่มิ้งไม่ยอมนะครับ ไล่มา สอง เฟรมติดต่อกัน ตามมาเป็น สองต่อสี่ จากนั้นในการสู้กันนะครับ ในเฟรมที่ เจ็ด มิ้งเนี่ยขึ้นนำอยู่ สี่สิบสี่ต่อยี่สิบสอง นะครับ ก่อนจะแทงแดงหลุมไกลลง แล้วตัดสินใจวางสนุกหลังเหลือง บนโต๊ะตอนนั้นเนี่ยเหลือแดงอยู่ลูกเดียวครับ แต่ว่าใบพัดแก้สองชิ่ง แล้วก็ขาวเนี่ยมาอยู่หลังดำด้วยครับ มิ้งก็แก้โดนในเหลี่ยมบางนะครับ เปิดโอกาสให้กับใบพัดได้ออกคิวจากครึ่งโต๊ะ ปรากฏว่าใบพัดเนี่ยแทงแดงไปฟัดจมูก แล้ววิ่งไปโดนชิ่งอีกฝั่งหนึ่งก่อนที่แดงเจ้ากรรมจะกลับไปลงหลุมเดิมแบบพุทธคุณล้วนๆครับช็อตนี้กลับมาทำได้สำเร็จแล้วกินน้ำเงิน แล้วก็แทงเหลืองถึงดำหมดโต๊ะครับทำให้ใบพัด ศรีราชาเอาชนะมิ้ง สระบุรีไปได้ ห้าต่อสอง เฟรมนะครับ ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเป็นครั้งแรกของเธอได้สำเร็จนะครับ คู่ชิงของใบพัดครับก็คือ ไป่ หยู่ หลูนะครับ นักสนุกเกอร์ดาวรุ่งพุ่งแรงวัย สิบเก้า ปีจากประเทศจีน ที่ระเบิดฟอร์มเอาชนะเรเน่เอเวนส์แชมป์โลก สิบสอง สมัยจากอังกฤษไปได้อย่างสุดมันนะครับ ห้าต่อสาม เฟรม หลังจากที่ตกเป็นฝ่ายตามหลังก่อน หนึ่งต่อสาม แล้วก็กด สี่ เฟรมรวด ซึ่งไป่ หยู่ หลูเจ้าของแชมป์เยาวชนโลกจากจีนคนนี้ อายุ สิบเก้า นะครับ เพิ่งทำสถิติแทงเบรกสูงสุดในการแข่งขันชิงแชมป์โลก หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด แต้มนะครับ ในการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่ม เจอกับเอมี่คามานีจากอินเดีย ทำลายสถิติเดิมนะครับของเคลลี่ฟิชเชอร์ที่ทำเอาไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แต้มเมื่อปี สองพัน สาม สำหรับนัดชิงชนะเลิศนะครับ จะแข่งขันกันในวันนี้แหละครับวันเสาร์เวลาเที่ยงตรงตามเวลาของสยามประเทศก็เพราะก็แข่งที่ประเทศไทยนี่แหละครับ นั่นหมายความว่าไม่ว่าใครจะครองแชมป์ครับ ระหว่างใบพัดหรือว่าไป่ หยู่ หลู นี่คือแชมป์โลกคนใหม่ทันที ตามเชียร์นักกีฬาไทยกันครับ ติดตามเรื่องราวของสนุกเกอร์ได้ที่นี่ครับ BeeLamsingTV ดูวันนี้ พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกนะพิธีเด้ย